บทเรียนการ์ตูนแอนิเมชัน เรื่องอาณาจักรสุโขทัย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ชุดที่หนึ่ง พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย เรื่องที่สี่ การเสื่อมอำนาจของอาณาจักรสุโขทัย อามานพ ต้นน้ำ และสายธาร มาเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งมีความสวยงามและน่าสนใจมาก ต้นน้ำและสายธาร สังเกตเห็นว่า อามานพมองไปรอบๆบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ด้วยสายตาที่ภาคภูมิใจและมีความสุขมาก
บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีวัดจำนวนมากเลยนะคะ
ใช่จ้ะ เมืองสุโขทัยเคยเป็นราชธานีของไทย ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรือง เป็นศูนย์กลางการปกครอง ศาสนา และเศรษฐกิจ ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย จึงมีสถานที่สำคัญที่เป็นพระราชวัง ศาสนสถาน โบราณสถาน โดยมีคูเมือง กำแพงเมือง และประตูเมืองโบราณล้อมรอบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีสถานที่สำคัญอะไรบ้างครับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีโบราณสถานภายในกำแพงเมืองได้แก่ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช วัดมหาธาตุ วัดชนะสงคราม เนินปราสาทพระร่วง วัดตระพังเงิน วัดสะศรี วัดศรีสวาย และศาลตาผาแดง โบราณสถานนอกกำแพงเมือง มีแหล่งโบราณคดีเครื่องปั้นดินเผาสุโขทัย วัดพระพายหลวง วัดศรีชุม วัดช้างรอบ วัดช้างล้อม วัดตระพังทองหลาง วัดพระเชตุพน และวัดเจดีย์สี่ห้อง ในอดีตอาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรือง และมีความงดงามมากเลยนะครับ จ้า อาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรแรกของชนชาติไทยเมื่อเจ็ดร้อยปีที่แล้ว รอยอดีตแห่งความรุ่งเรืองเห็นได้จากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวไทยและต่างประเทศ จนได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้เป็นแหล่งมรดกโลก เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบสี่ อาณาจักรสุโขทัยอ่อนแอและถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาใช่ไหมครับ ใช่จ้ะ หลังจากสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อำนาจทางการทหารของอาณาจักรสุโขทัยเริ่มอ่อนแอลง เกิดการแย่งชิงอำนาจทางการเมือง การค้าขายซบเซา อาณาจักรสุโขทัยจึงค่อยๆเสื่อมอำนาจลงตามลำดับ และในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ในบริเวณภาคกลางตอนล่างของดินแดนไทย มีการก่อตั้งอาณาจักรอยุธยา ซึ่งเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็งของคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งขึ้น อาณาจักรอยุธยาขยายอิทธิพลจนมีอำนาจเหนืออาณาจักรสุโขทัย เมื่อสิ้นสมัยของพระมหาธรรมราชาที่สี่ อาณาจักรอยุธยามิได้ตั้งผู้ใดขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองอาณาจักรสุโขทัย เพียงแต่แต่งตั้งผู้มีเชื้อสายราชวงศ์พระร่วงให้ปกครองเมืองพิษณุโลกเท่านั้น จนกระทั่งในพุทธศักราช สองพันหก สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระมหากษัตริย์ของอาณาจักรอยุธยาได้เสด็จขึ้นครองเมืองพิษณุโลกเพื่อดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือและเพื่อความสะดวกในการป้องกันการรุกรานของอาณาจักรล้านนา อาณาจักรสุโขทัยจึงถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาตั้งแต่นั้นมา
สาเหตุสำคัญที่ทำให้อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงคืออะไรคะ
การเสื่อมอำนาจของอาณาจักรสุโขทัยมีมูลเหตุทั้งจากเหตุการณ์ภายในและการรุกรานจากภายนอก อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงเนื่องจากสาเหตุหลายประการดังนี้ หนึ่ง ความเหินห่างระหว่างพระมหากษัตริย์กับราษฎร ระบบการปกครองแบบพ่อปกครองลูกมีความเหมาะสมเฉพาะเมื่อเป็นอาณาจักรขนาดเล็ก เนื่องจากพระมหากษัตริย์สามารถดูแลราษฎรได้ทั่วถึง เมื่ออาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัยขยายออกไป จึงเกินความสามารถของพระมหากษัตริย์ที่จะปกครองได้ตามลำพัง จึงเกิดความเหินห่างระหว่างพระมหากษัตริย์กับราษฎร ทำให้ขาดความมั่นคงทางการเมือง ในช่วงหลัง พระมหากษัตริย์ของอาณาจักรสุโขทัยจึงเปลี่ยนไปใช้ระบบการปกครองแบบธรรมราชา เพื่อเพิ่มอำนาจศักดิ์สิทธิ์แห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และเพื่อรวมพลังต่อต้านอาณาจักรอยุธยา แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ให้กลับมาเป็นอาณาจักรที่มั่นคงทางการเมืองได้อีก เป็นได้เพียงศูนย์กลางทางด้านศาสนาและวัฒนธรรมเท่านั้น สอง ความย่อหย่อนทางด้านการทหาร อาณาจักรสุโขทัยตอนปลายมีความสงบสุขและเจริญรุ่งเรืองทางด้านศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมมากกว่าการฝึกฝนทางด้านการทหาร จากการปกครองที่ให้เจ้าเมืองต่างๆมีอิสระในการปกครองตนเองนั้นส่งผลให้เมื่อพระมหากษัตริย์ของอาณาจักรสุโขทัยพระองค์ใดอ่อนแอลง ก็จะเป็นโอกาสให้บรรดาประเทศราชและหัวเมืองต่างๆตั้งตนเป็นอิสระได้ง่าย สาม การถูกตัดเส้นทางเศรษฐกิจ สภาพภูมิประเทศของอาณาจักรสุโขทัยไม่ได้อยู่ริมลำน้ำใหญ่ไม่มีทางออกทางทะเลเป็นของตนเอง เส้นทางที่อาณาจักรสุโขทัยใช้ในการลำเลียงสินค้าที่สำคัญคือแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อเมืองต่างๆในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งตนเป็นอิสระ โดยเฉพาะอาณาจักรอยุธยาที่อยู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างมีความรุ่งเรืองและเติบโตอย่างรวดเร็ว จึงทำให้อาณาจักรสุโขทัยไม่สามารถใช้เส้นทางในการค้าขายได้สะดวก เป็นเหตุให้ขาดแคลนรายได้จากการค้ากับต่างประเทศและขาดความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สี่ ปัญหาการแย่งชิงราชสมบัติภายในราชวงศ์ อาณาจักรสุโขทัยมีความแตกแยกภายในจากการแย่งชิงอำนาจระหว่างเชื้อพระวงศ์เป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงในที่สุด วันนี้ผมได้รับความรู้เกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยมากเลยครับ
หนูก็เหมือนกันค่ะ
เราไปชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยในส่วนอื่นกันต่อดีไหมจ๊ะ ครับ
ค่ะ